สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องยาหนิงกกตูมนะคะ ยาหนิงก็ทำข้าวหนมใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ ห่อเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ห่อเสร็จแล้ว นี่ก็กำลังจะเริ่มห่อนะคะ ก็ผสมแป้งนะคะ แป้งผสมกับกล้วยนะคะ ก็จะหมักใส่กล้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยย่าหนิงเยอะนะคะ ขายก็ไม่ได้ขายค่ะ สุกเหลืองเต็มเลย แล้วก็จะทำยังไงดีเนาะนะคะ ก็เลยคิดว่าทำข้าวหนมขาย แต่พอดีจะทำขนมขายนะคะ แต่พอดี ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ตองก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นวันพระด้วยก็เลยจะ ทำขนมใส่บาตรเลยนะคะ ค่ะ ก็จะทำขายด้วยนะคะนี่นะคะ ทำได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทำต่ออีกนะคะ ก็ดูสิคะกล้วยย่าหนิงนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ สวยมากเลย ว่าจะไปขายตลาดก็ มันก็ไป ไม่ได้เนาะมันแค่ห้าหวี ห้าหวีแค่นั้นเนาะหกหวีทั้งทำขนม ค่ะหกหวีทำขนม แล้วว่าจะทอดด้วยนะคะ ซื้อแป้งมาด้วย ทอดนี่มันก็คงจะสุกเกินไปแล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า พรุ่งนี้จะทำกล้วยทอดนะคะ อ้าวขายนะคะนี่ค่ะเสียดายกล้วยเนาะ ค่ะเขาให้เขามาซื้อเขาก็ไม่อยากมาซื้อยากเหลือเกิน เราทำขายแล้วก็ เลยมาคิดว่าทำขนมนะคะ ขนม ขนมนี้เราจะทำแป้งนะคะ แล้วก็เอากล้วยนะคะ ไปหมักใส่นะคะ ไปหมักใส่เราจะเอากล้วยไปหมักใส่ให้อ่อน เราไม่ผสมน้ำนะคะ ผสมกล้วยแทนน้ำนะคะ บ้านเราทำอย่างนี้ก็บ้านเราทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แกะกล้วยนี้นะคะ ก็เอามาหมักใส่กับ หมักใส่กับแป้งนะคะ แป้งข้าว ข้าวเหนียวเราแช่เองนะคะ ไม่ใช่แป้งซื้อนะคะ เป็นข้าวเหนียวที่เราแช่เอง แล้วเราก็ เอามาปั่นแช่แล้วก็เอามาปั่น ปั่น แล้วเราก็เอามาหมักใส่กล้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นขนม นี่มะพร้าวก็มะพร้าวนะคะ ขูดมะพร้าวนะคะคั่วมะพร้าว ใส่น้ำตาลนะคะ ก็ มีน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ย่าก็ทำไส้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาห่อนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ก็พอดีเลยนะคะ จะใส่บาตรนะคะ มาดูการวิธีห่อนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้โห ได้สอง ได้สองซึ่งเลย จนค่ำจนเมื่อย โอ้ยเหนื่อยเลย นี่ค่ะ ทำทำขนมไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ เหนื่อยเลย เดี๋ยวไปเก็บดอกมะลิก่อนนะคะ เก็บดอกมะลิบูชาพระนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มาเก็บมะลิเหมือนเดิมนะคะ เก็บมะลิไปบูชาพระเหมือนเดิม โอ้โห มะลิวันนี้ยิ่งสวย ถูกน้ำฝน โอ้โห จุ่มๆทั้งนั้นเลย นี่ โอ้โห นี่ถูกน้ำฝน โอ้โห ออกทันทีเลยเนาะ โอ้โห ยุงก็จะหลายแทบแบบนี้ โอ้ย ยุงกัดฉัน โอ้โห ยุงยุงยุง ว้าย ยุงเยอะจังเลย ฝนตกแรงมากนะคะ ไอ้ตอนนี้ก็ชาวบ้านเขาก็ไปส่องอึ่งนะคะ โอ้เสียงเขียดร้องเลย ฟังสิคะ เสียงเขียดร้องแต่หัวค่ำเลย ยังไม่มืดเขียดร้องอ่ะ โอ้โห เขาไปส่องอึ่งส่องเขียดกันค่ะ ไปกันแล้ว ย่าไม่ไปนะคะ ย่าเลิกจับอึ่งแล้ว เลิกจับเขียดแล้ว โอ้โห ยุง ทำไมยุงขนาดนี้ ฝนตกแล้วยุงมากจังเลย เก็บมะลิจะไม่ไหวแล้วนี่ ยุง โอ้โห โอ้ สงสัยเก็บมะลิไม่ไหวแน่เลย โอ้ยต้องรีบเก็บแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ฝนตกยุงออก ชุมมากเลย โอ้ย เนาะ โอ้ย ชน โอ้โห มะลิพอถูกน้ำฝน โอ้ย ยุงยุง ยุงชุมจังเลย โอ้โห รีบเก็บก่อน พอถูกน้ำฝนนะคะป้า ออกสวยงามมากเลย โอ้ย ดูสิกะเพรา โอ้โหกะเพราต้นมาเริ่มใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะกะเพราเพราะว่าถูกน้ำฝน ถูกน้ำฝนกะเพราโอ้โห ออกยอดเลย โอ้โหตอนนี้ยุง กัด รีบเก็บมะลิก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็วันพระ แต่ก็กราบพระทุกวันนะคะ โอ้ยพอแล้ว นี่นะคะ มะลิพอแล้วไม่ไหวแล้วยุง ถ้าเราไม่เก็บมะลิก็ร่วงนู่นค่ะ ร่วงเต็มเลยต้องเลยเก็บนะคะ เก็บไปบูชาพระ ดีกว่า ดีกว่าให้มันร่วงเนาะ โอ้ตอนนี้ยุงกัดหญ้า โอ้ยหญ้าหาหลบก่อน พอแล้วพอแล้ว โอ้ย โอ้โห ต้นไม้ สดชื่นมากเลย ถูกน้ำฝน ฝนแรงมากเลยนะคะชาวบ้านกำลังไปส่องกบนะคะตอนนี้ไปส่องอึ่งนะคะ เขาก็กำลังไปส่องอึ่งกันนะคะไปทางนู้นล่ะค่ะ เขาจะขับรถไปทางนู้นนะคะ ภูเขาลูกนั้นนะคะก็คงประมาณเขาเรียกว่าห้วยวังฮีนะคะ คนไปกันเยอะเลยนะคะรอดูพรุ่งนี้เขาจะได้เยอะนะคะอึ่งนะคะ พ่อเปาเอ้ยไปเด้อไปส่องอึ่งห้วยวังฮีเด้อพ่อเปาเด้อ ฝนแรงมากเลย ฝนไหลลงมาเขาบอกโอ้โห หลังภูนะพรุ่งนี้ย่าจะไปหาเห็ดเพาะ ค่ะเขาไปส่องอึ่งเราไปหาเห็ดเพาะกันเนาะ อึ่งเราไม่จับเขียดเราไม่จับเราเลิกจับแล้ว เราจะหาเห็ดเพาะโอ้ยดูที่ผัก ยอดผักอ่าคาเม็กก็สวยเลย ฝนตกใส่สดชื่นหมดเลย ต้นไม้ ถ้ามันพูดได้โอ้ยมันก็คงขอบคุณนะคะ ขอบคุณฟ้าขอบคุณเทวดาที่มา ให้น้ำฝนโอ้ยยุงกัด โอ้โห ไม่ไหวเลยยุงชุมมากเลย โอ้ยต้องถอยก่อนนะคะ เอฟ ซี โอ้ยยุงยุงยุง เดี๋ยวตอนนี้ก็กลับเก็บอ่า เก็บผัก นี่ก็คือ ยอดตำลึงนะคะใส่ข้าวต้ม นะคะใส่ข้าวต้มใส่บาตรนะคะ ย่าทำข้าวต้มใส่บาตรนะคะ เก็บยอดตำลึงก่อน เอาใส่บาตรโอ้ยอร่อยนะโอ้โหยุงยุงยุงค่ะ เอฟ ซี นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ